กราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Jum_InDy วันนี้ทำการเปิดการ์ด บล็อกใหม่ล่าสุดครับ แต่ว่านี่ผมซื้อมา2บล็อกเลย ภูตทมิฬกับหอกหิมะขาว แต่วันนี้จะมาเปิดภูตทมิฬก่อนละกัน แต่ที่จริงผมซื้อ ภูตทมิฬมาทั้งหมด2กล่องครับ โอเคแต่เปิดกล่องเดียวก่อน ก็ มาลุ้นกันว่าผมจะได้ไหม บัตรเด็ก ม้า นี่มังกร เอ้ยไม่ใช่ ม้าทมิฬหรือม้ามืดนะครับ โอ้พูดผิดพูดถูก โอเคครับ มาหาการ์ดราคาแพงกันดีกว่า อ๋อ ผมลืมบอกไป สินค้าทั้งหมดที่ผมซื้อมาจากร้านหนังสือนายอินนะครับ ผมได้สิ่งของแถมมาด้วยก็จะเป็นนี่ครับ แก้วร้านนายอิน แล้วก็ กระเป๋า ถุงผ้าของร้านนายอินนะครับ นี่ เขาแถมมาให้เนาะ โอเคครับ สามารถหาซื้อ ตามร้านนายอินได้ทุกสาขานะครับ ของผมอยู่ปราจีนบุรีนะครับ มาเรามาเริ่มเปิดซองการ์ดกันดีกว่า อ้อ ก่อนการรับชมก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มาเรามาเริ่มเปิดการ์ดดีกว่า ผมขอเปิด2ซองสุ่มก่อนละกัน ผมไปซื้อมาเขาซื้อแบบแยกมาก่อน มาเปิดดูดวงเล่นๆก่อนดีกว่าเนาะ เปิดซอง สุ่มของ หอกหิมะขาว จะได้อะไรเนี่ย ดูซิดูซิจะมีดวงกับเขาไหม มา เริ่มที่ เอลูเรโด อ่านถูกปะเนี่ย เอลูเรโด โพลีกอน ชิคิจิกะ กาลายาดง ออก ไม่มีครับ โพลีกอนแซด ระดับ R วิ่งวับวิ่งวับ โอเคครับ เรียกไว้ มา จะได้ไหม เนี่ย ดวงเหมือนจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คัมภีร์จู่โจมครั้งเดียว โปวลุน โคโคโดล่า อ้าว กาลายาดงมาอีกแล้ว ออก เฮ้ย พลังจิต พลังจิต อะไรนะ กาล่าโพนิต้า หรือแกลอบ แกลอบ กาล่าแกลอบวีครับ โอ้ ดวง สุดยอดครับ ได้อยู่ การนี้ก็โอเคครับ งาม มาใส่ซองกันเลย ลุ้นดวงไปแล้ว ก็โอเคครับนี่ของหอกหิมะขาว ซื้อมา2ซอง ถือว่าได้ครับ ถือว่าได้ โอเค มาเริ่มของจริงกันเลยดีกว่า มาเปิดภูตทมิฬนะครับ <laughs> สุ่มหอกหิมะขาวมาเปิดภูตทมิฬ ยังไงของผมเนี่ย นี่ มาตามล่าหาบัตรเด็กกันดีกว่า ของจริงเริ่มเลยครับซองแรก ไม่พูดพร่ำทำเพลง ซองแรกมาเลยครับ มา อยู่ที่ คัตเลีย แหมก็สวยดี โอทามาโล ชิมาม่า โวโปวารุน อ่านสภาพอากาศ ไม่มีอะไรครับ โอเค โกดัก เพิ่มแสงพลังจิต ซองที่2กันเลยดีกว่า ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ การจู่โจมต่อเนื่องมาบ้างแล้วครับ บาจินทรี อาบุรี ซาลูโนริ มิวรา จุดโจมต่อเนื่องมีไหม ไม่มีครับ ซัพพอร์ต ชาคุยะ ก็เป็น การ์ดดีนะครับ การ์ดพวก support นี่ใช้ได้ใช้งานได้จริงครับ พวกนี้ ต้องต่อไปดีกว่า มาลุ้นต่อ อ้าว ผมได้ สไปรัลเอเนจี ยามิ ยามิลามิ เอมอนกา มาเคนกานิ คานิ ออก ยังไม่มีครับ ซีบาย ซีบายกล้า ผมอ่านถูกหรือเปล่า สายฟ้าเชื่อมต่อ ไม่มีครับ ยังไม่มี ยังไม่มีอะไรออกมาเลยครับ V Max ก็ยังไม่มาเลย <laughs> โอเคครับลุ้นต่อดีกว่า มา ถุงมือแห่งความยุติธรรม จะยุติธรรมกับผมไหมเนี่ย ฮิโนยาโคมะ ยามิรามิ ชิมามา เฮ้ย มาแล้ว ใช่แน่นอน แบบนี้ใช่แน่นอน ออกอะไร ธาตุอะไร พลังจิต การ์ดหน้ากล่องแน่นอน ต้องเป็นม้าแน่นอน ม้าออกมา ได้ครับ ได้บัตรเล็กร่างขี่ม้าดำ V Max ครับ อันนี้เป็นแบบ 3R ธรรมดา <laughs> ไม่ใช่ SR นะครับ แต่ก็โอเคครับ อย่างน้อยก็ได้บัตรเด็กหน้ากล่องครับ ก็ ขาด V ครับ ขาด V จะได้ครบเป็นเซตเนาะ ก็สวยมากเลย บัตรเล็ก อย่างน้อยผมก็ได้การหน้ากล่องแหละ <laughs> มา ลุ้นต่อ งานถุงมือแห่งความยุติธรรม ซองต่อไปกันเลยดีกว่า จะได้อะไรเอ่ย ดาเทนกุ โอชิกะริสึ นิวล่า กามากาลุ ออกอะไรเอ่ย มีไหม มีไหม ไม่มีครับ นี่เลยแกงก้า โอกัดข้างกล่อง ของขวัญเฮือกสุดท้าย ชื่อไม่น่าเล่นเลย <laughs> ของขวัญเฮือกสุดท้าย โอเคครับ ผมแยกไปก่อน ไปต่อไปกันเลยดีกว่า ซองซับไม่ใช่ไป หน้าจอกระพริบกันเลยทีเดียว เดลิว โกบิท ติด เมลีฟ โครดัก ออก มีไหม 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 ไม่มีครับ นี่ครับ โอ้โห มาแพ็คคู่เลย โกดัก โคดักกับโครดัก จะมาร่างหนึ่งร่างสองนี้ไม่ได้นะ สองต่อไปกันดีกว่า จะได้อะไรกับเขาไหมเนี่ย บาจินคีมาแล้วครับ โกส ฮิโนยาโคมะ โอทามาโร่ โอทามาโร่ อุ้ย มาครับ มาแล้วครับ พลังจิตแน่นอน พลังจิตแน่นอนสิ่งนี้ บัตรเด็กมา <laughs> วิ ได้แล้วครับ ระดับ RR ครับ ระดับ ไม่ใช่ AA แต่ก็โอเคครับ ได้ครบแล้ว อย่างน้อยก็ได้การ์ดหน้ากล่องครบ สวยงาม บัตรเล็บ ครบนะครับร่างหนึ่งร่างสอง ไม่ใช่ร่างหนึ่งร่างสองดิ V และ V Max นะครับคราวนี้มาลุ้นที่เหลือดีกว่าผมจะได้อะไร ผมสลับถูกไหม กามา โลกิ โดกัส อบูริบง อบูริบงอุ๊ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วสายฟ้าหรือเปล่าสายฟ้าหรือเปล่าสีอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ถ้าธรรมดา normal normal เมตาคอร์สเหรอไม่น่าใช่อะไรวะอ๋อ Happy Nut V ครับ รักษาหายเองโอเคครับการ์ดนี้ก็ มันมีเด็คของมันเองนะแต่ผมไม่รู้ว่าจัดยังไงเหมือนกัน โอเคเก็บใส่ซองครับอันนี้ เป็นการ์ด V ที่เลือดเยอะเหลือเกิน ดูเลือดดิครับ250โอเคครับซองต่อไปกันเลยดีกว่า อ๋อ โกลูก เมลีฟ ทาทัสโก โครดัก มีไหม ไม่มีครับ อ๋อนี่คริสตัลหมอกครับเป็นการ์ดพลังของพวกพลังจิตนะครับได้ใช้งานแน่นอนการ์ดใบนี้ เอาแยกไว้ก่อนครับ การใช้งานการใช้งาน สายพลังจิตห้ามพลาดครับใบนี้ โอเคครับ ซองต่อไป คัตเลีย โมโคโค คาคูเลียน หรือคาคูเลออนหรือเปล่า <laughs> ทาเนโบ มาไหม เอ๊ะไม่มาครับ โยคุบาริสึ โอเคครับนั่นเก็บมาอีกแล้ว ติดมือตลอดเลย ซองต่อไปเลยดีกว่า นี่ครับ มาตาโดกัส มาอิกะ มาเคนคานิ โวโปวาลุน อ่านตะภาประกาศอีกแล้ว อ่านอะไร อ่านอะไร ไม่มีครับ ถุงมือถอนหญ้า โอ้ยชีวิต ลากหญ้าด้วยเกินนะ ถอนหญ้าด้วย โอเคครับ ออก V มา2ใบ V Max 1ใบ ที่เหลือยังไม่มาครับ ลุ้นต่อครับ นี่ครับ คัตยาอีกแล้วเหรอ ผมว่าคัตยา3ใบแล้วนะ จะครบเด็กแล้วครับเนี่ย ครบ4ใบก็เล่นได้นะครับเนี่ย โมโคโค ยามิลามิ โอวาลุน ล่างสายฝน อุ้ย มาครับ มาครับ มาจริงมา อะไรเอ่ย ธาตุ พลังจิต พลังจิตแล้วเหรอ เดินไม่ได้ 3R 3R ออก เฮ้ย <laughs> มันเป๊ะเลย อะไรเนี่ย ได้มามืด2ตัว V Max เนี่ย <laughs> ผัดเด็กล่างม้าดำ โอ้ สุดยอดเลยครับ ไม่การ์ดหน้ากล่อง2ใบรวดเลย นี่ครับ V 1ใบ V Max 2ใบ งั้นขอ V เป็น AA สักใบได้ไหม ไม่หวังเยอะเลยเรา โอเค เก็บกัน มาซองต่อไปกันเลยดีกว่า หรือจะมาเป็น V Max หมดเลย <laughs> มาครับ Spiral Energy โอทามาโล โกบิท กามากะลุ มาไหม ไม่มาครับ โกดัก ก็เหมือนเดิมครับ ซองก็นับว่าเกลือไป <laughs> ซองต่อไปดีกว่า โอ้ ก็ดีนะครับได้บัตรเด็ก2ใบเลย โอ้ชนกล้องครับ ชนกล้อง กามาเกโลเกต เรเดียน โดกัส ชิมาม่า ออก เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> อุ้ยนี่มานิล่าครับ จู่โจมต่อเนื่อง ไม้ตายจู่โจม2ครั้ง การ์ดนี้ดีครับ เหมาะกับการเล่น deck ธาตุน้ำได้เลยครับเนี่ย ใน turn ถัดไปของฝ่ายเรา โปเกมอนที่ได้รับท่าต่อสู้นี้ ถ้าได้รับ damage ของท่าต่อสู้จากโปเกมอนจู่โจมต่อเนื่องจะหมดสภาพ ความก็ดีนะครับ ใช้พลังงานอะไรก็ได้ด้วย การ์ดน่าเล่นนะครับเนี่ยใบเนี้ยโอเคครับ การ์ดดีครับการ์ดดีใบนี้กันแล้วกัน มาเปิดต่อ มาครับ อยู่ที่ ซีไบรกา ยายาโคมะ โกส โบวาลุนล่างสายฝน มาไหมเอ่ยอุ้ย สีทอง สีทอง item ปะวะ item หรือเปล่า หรือจะ น่าจะ item แหละ สีทอง item item จริงด้วย อ๋อ เสียงแตกสะท้อนครับ อู้สีทอง วิ่งวับวิ่งวับ ถ้าจะไม่ผิดใบนี้อยู่ที่600 ถึง 1,000 บาท น่าจะใช่นะครับ โอเคครับ สวยงามด้วย การ์ดทองครับ โอ้ย ยอด แต่ได้ไม่ได้ AA เนาะ การ์ดแพงกว่า อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ สวยงามเลยการ์ดทอง ตั้งแต่เปิดมาเพิ่งจะได้ การ์ดทองเป็นครั้งแรกเลย <laughs> โอ้สวยงาม ค่อยมีลุ้นอะไรกันหน่อย เสียดายครับวันนี้ AA ผมก็ไม่ออกแล้วครับการ์ดแพงไม่เป็นไรครับไปรอลุ้นกล่องอื่นแล้วกันกล่องใหม่กล่องแล้วกัน ดาเทนกุ เรเดียน โอชิการิสึ มาอิกะ ไม่มีครับ คิคุโกะ ก็ เป็นการราคาถูกอะ <laughs> ซองต่อไปกันเลยดีกว่า ว้าว HR ออก มัน UR นี่หว่า สีทองเนี่ย ไม่ใช่ HR ครับ ซาคุยะ ทาเนโบ ฮิโนยาโคมะ อะบุรี มาไหม ไม่มีครับ ไฟอาโร่ ชบเหยื่อ เปิดซองต่อไปดีกว่า ม้วนคัมภีร์จุดโจมต่อเนื่องม้วนแห่งนภา เมลีฟ โปลุน โกส ออก ไม่มีครับ คารามาเนโล หนวดจู่โจมต่อเนื่องการนี้ก็ดีครับ เหมาะสายพลังจิตน่าจะได้ใช้อยู่ ซองต่อไปดีกว่า แหมนึกว่าแต่ถ้าสีทองออกเป็นใบนี้ก็จะแพงอยู่นะครับเนี่ย <laughs> อันนี้ก็โอเคครับ บาจินคีทำไมบาจินคีมาเยอะจัง โมโคโค โปวารุนล่างสายฝน ทาทัสโก ทาทัสโก ออก ไม่มีอะไรครับอ๋อว่าแล้วเชียร์ กอริลันด้าครับ ว่าแล้วทำไมบาจินคีออกบ่อยเหลือเกิน โอเคครับ ส่องต่อไป ถุงมือถอนหญ้าถอนหญ้าอีกแล้วถอนหญ้าอีกแล้ว เลดี้บาร์ โปวาลุน โคโนฮานะ ออกไม่มีครับ เคซิเลีย เคเซเลีย ก็โอเคครับอันนี้ พวกท่าพลังจิตก็น่าจะได้ใช้งาน ต่อไปกันเลยดีกว่า โกส โกบิท เลดี้บาร์ เคเคนกันนิ ออก ไม่มีครับ support คิคุโกะ โกส มาเคนกันนิ โคดัก โดกัส ออกมาครับมา อย่าบอกว่าเป็นธาตุพืช เซเลบี้ <laughs> วีกว่าแล้วเชียว ก็ ระบำใบอ่อน ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ <laughs> เซเลบี้ โอเคครับ แยกไปนู่นเลย ไหลไหลไหล มาต่อครับ ถุงมือแห่งความยุติธรรม อาบุรี ยายาโคมะ ซาลุโนริ มาอีกแล้วครับ โอ้มาแล้วมาถี่ครับมาถี่อะไรเอ่ย เหล็กครับเมตากอส วีครับ <laughs> โอ้ยชีวิต ช่างน่าเศร้าซะยิ่งนัก เมตากอสแล้ว ก็โอเคครับ ใส่ไป เมตากอสวีครับ หมดแล้วมั้งเนี่ย ซองเหลืออยู่เลยอะ เปิดให้หมดแล้ว เก็บไว้ กาล่ามาตาโดกัส ทาทัสโก เอมอนกา นิวรา วอนคัมพีจุดจมต่อเนื่อง วอนแห่งนภาอีกอะ ซองต่อไปครับ คามาเนโล คารามาเนโล ซาลุโนริ คาคุเลียน เคเคนคานิ ไม่มีครับ คาปูเลฮิเล มาหลอกหลอนบล็อกนี้นะครับคาปูเฮเลเลเล โอ้ยเนาะ มาครับต่อ โกรู อาบูลิบง เลิฟคัส ทาเนโบ มาไหมครับไม่มีครับ กาล่ามาตาโดกัส ก็ ไม่มีอะไรครับอ่ะ ไปหมดแล้วครับ มาตาโดกัส เลิฟคัส โกส ยายาโคมะออก ไม่มีครับ โอ้ ซูมิ <laughs> จะชุอย่างเดียวนะ น่าจะ3ซองสุดท้ายครับ มา ต่อ ป่าช้าโบราณการ์ดดีครับเนี่ย มาเคนคานิ อบูริบง เลดี้บ้า <laughs> เมตากอสวีแม็ก โอ้ no my god อะไรเนี่ย ดูซับแม่เหล็กไฟฟ้า เมตากอส งั้นที่เหลือไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วครับ มา สองซองสุดท้าย เริ่มเปิดกันเลยดีกว่า Lucky Energy Lucky Energy Energy โชคดีอะ โอทามาโร โฮชิกาลิสึ ยามิรามิ หมดแล้วครับไม่มี เดลิว มา ซองสุดท้าย น่าจะหมดจริงๆคงไม่มีอะไรหรอก แต่เปิดดู เผื่อจะบล็อกเออร์เลอร์อะไรเงี้ย <laughs> คงไม่น่าใช่ อ้าว คริสตัลหมอก ใบที่สองครับ มาอิกะ คาคุเลียน โคโนฮนะ ไม่มีจริงๆครับ หมดแล้ว โค บาลอน โคบันออน โอเคครับ หมดแล้ว ก็ ถือว่าไม่เกลือครับ ได้ใบนี้มา ถือว่าไม่เกลือนะ <laughs> สีทองเนี่ยครับ สวยงามแต่สะท้อน แล้วก็ บัตรเล็กครับ นี่ ได้วีใบเดียว ได้วีมาหนึ่งใบ แล้วก็วีแม็กสองใบ โอ้ สุดยอด โอเคครับ ถือว่า สวยงาม ก็ ขอบคุณครับที่รับชม พอค่อยภูมิใจหน่อยครับ บ๊ายบาย